JK โนขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินราคาประหยัดให้ท่านได้รับชมกันนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ แต่ว่าท่านต้องมาต่อเติมกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทางด้านเจ้าของยังไม่ได้สร้างห้องน้ำและยังไม่มีห้องครัวนะคะ ต้องมาต่อเติมกันนิดหน่อยนะคะทุกท่าน ส่วนตัวบ้านนะคะได้ทำไว้สวยงามค่ะ ทำดีทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ เน้นตามสภาพค่ะในราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ อยู่ติดถนนพหลโยธิน ลำปาง อำเภอเกาะคา ตำบลนาแสง จังหวัดลำปางนะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ บ้านสวยๆ แต่ต้องต่อเติมห้องครัวกับห้องน้ำเองนะคะ เน้นตามสภาพ สนใจนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ท่านคุยเจรจานัดหมายกันได้ ติดต่อได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดให้ท่านเรียบร้อยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ